หลังจากที่เหล่าสามเณรได้พูดคุยกับหลวงตาอย่างเต็มที่กันไปแล้ว ก็เข้าสู่บทเรียนแรกของวันเริ่มต้นสัปดาห์แห่งการรู้จักให้ กับหัวข้อประจำวันนี้นั่นคือ รู้ให้เมตตา กับบทเรียนธรรมะสนุกสนานแฝงข้อคิดคติธรรม ในช่วงเรียนธรรมนำใจ โดยพระอาจารย์ได้เริ่มบทเรียนโดยกิจกรรมชวนคิดทดสอบไหวพริบเหล่าสามเณร
พระอยู่บน เด็กอยู่กลาง สามเณรอยู่ล่าง ธรรมชาติไม่มีในโลก เงื่อนไขคือใช้อะไร ใช้หัวอะไร ใช้หัวคิดคำถามว่าพัดลมนี่อยู่บนหรืออยู่ล่าง อยู่บนถูกต้องครับ จีวรนี่อยู่บนหรืออยู่ล่าง
จีวรนี่อยู่ด้านบนครับ
อยู่กลางครับผม สังฆาติผ้าสังฆาติอยู่บนหรืออยู่ล่าง
อยู่ล่างครับ
อยู่ล่างครับผม กติกาข้อเดียวก็คือใช้หัวคิด หัวของอะไร หัวของตัวอักษรครับ หัวของพอพานมันอยู่บนหรืออยู่ล่าง อยู่บน หัวของดอเด็กมันอยู่ตรงไหน ตรงกลาง หัวของสามเณรนี่คำว่าสอเสือนี่มันอยู่ตรงไหน อยู่ล่าง พอธงเขาก็เลยบอกว่าไม่มีในโลก มันไม่มีหัวใช่ไม่ใช่
เมื่อเรียกสติและความพร้อมให้กับเหล่าสามเณรด้วยคำถามทดสอบเชาวน์ปัญญากันไปแล้ว ก็ถึงเวลาของการเรียนรู้พุทธประวัติในตอนฉันสูกระมัทวะ อันเป็นเรื่องราวหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงปลงสังขารและเสด็จไปยังเมืองกุสินาราเพื่อกลับไปปรินิพพาน ระหว่างทางพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์บริวารเสด็จมาพักอยู่ที่บ้านนายจุนทะและได้ฉันสูกระมัทวะภัตตาหารที่นายจุนทะปรุงถวาย และทรงประชวรด้วยพระบังคนเป็นโลหิตอย่างหนัก
ตอนประชวรแล้วที่ไปประทับนั่งตรงต้นไม้ครับ แล้วก็ให้พระอานนท์ไปตักน้ำที่จริงมันมีเกวียน แล้วก็เดินไปแล้วมันเป็นแบบน้ำมันขุ่นแล้วทำไมไปอีกเที่ยวหนึ่งตักมาน้ำมันใสอะครับ
ด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้า ทำให้น้ำที่ขุ่นนั้นกลับใส
พระพุทธเจ้าทรงเสวยครับ
ทำไมพระพุทธเจ้าถึงทรงเสวย เพราะว่าอาหารมื้อนี้นี่พระองค์รู้อยู่แล้วว่านายจุนทะจะต้องถวาย แล้วก็เป็นการถวายครั้งสุดท้ายกับพระองค์ด้วย
พระพุทธเจ้าไม่ได้ปรินิพพานเพราะว่าฉันอาหารนะ แต่พระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขารว่าพระองค์พอถึง80 พรรษาพระองค์ต้องปรินิพพานคือตาย ฉะนั้นอาหารที่จุนทะถวายไม่ได้เป็นสาเหตุ ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้พระเจ้านั้นอาพาธหนักขึ้นนะ
เมื่อได้เรียนรู้พุทธประวัติกันไปแล้ว พระอาจารย์ก็ได้นำเข้าสู่กิจกรรมทายคำจากภาพ ซึ่งสามเณรต่างก็ช่วยกันทายอย่างคึกคักสนุกสนาน
อาหารนี้ชื่ออะไรอ้าว1 2เริ่มครับพระอาจารย์ หมูดุกดิกครับ
หมูหยอง
หมูหยองสามเณรป๊อปครับอาหารนี้ชื่ออาหารอะไรอ้าว
สเต็กหมู
สเต็กหมู
ไก่กระเทียมใต้
ไก่กระเทียมใต้
ไก่กระเทียมทอด
หัวไก่กระเทียมทอด
ที่มันเหนียวอ่ะ ไก่กระเทียมทอดพริกไทยครับ
โอ้โหเห็นผลว่าไงนะ
ไก่บิ๊กเบิ้มแล้วก็มีหัวหอมอยู่ตรงเป็นแบบหางครับ
สามเณรอาจตอบถูกต้องแล้วครับสาธุให้หน่อยสาธุให้หน่อย
จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำเหล่าสามเณรเข้าสู่กิจกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และสมาธิประกอบกัน กับการประกอบตัวต่อเป็นรูปร่างตามจินตนาการของตนเองในกิจกรรมแบ่งธรรมปันฝัน
ทุกรูปต้องมีสมาธิมีสติกับตัวเองต้องไม่เสียงดังนะเดี๋ยวจะรบกวนสมาธิการจินตนาการสร้าง
นี่หมอตัวใหม่ ผู้ช่วยหมอ
ผู้ช่วยหมอเป็นพยาบาล บุรุษพยาบาล มันจะเอียงงี้เพราะว่า นี่แต่ไม่มันไม่เอียงให้
อ๋อเอานี่
ผมดัดไว้ผมจะดัด
เอาโชคหยุดไว้
เมื่อกี้โชคมันหลุด
ยาวเอาตัวยาวมีตัวยาวอยู่ไหมนี่ไง ปีก นี่
อันนี้ก็เป็นปีกยาวได้
ไม่ได้
สไปเดอร์แมน <laughs> เปลี่ยนจากไอรอนแมนเป็นสไปเดอร์แมนละ โอ้ยตีเด็กเรียกเลย
กิจกรรมแบ่งธรรมปันฝัน นอกจากการต่อชิ้นส่วนตัวต่อให้เป็นรูปเป็นร่างตามจินตนาการของตนเองแล้ว พระอาจารย์ยังได้สอดแทรกเรื่องราวของการให้ โดยการให้เหล่าสามเณรนำตัวต่อของตนเองที่ต่อเสร็จแล้ว มอบให้แก่เพื่อนสามเณรรูปใดก็ได้ตามต้องการ
เอาให้เพื่อนดูก่อน อันนี้คือตัวอะไรครับ
ไอรอนแมน
อันนี้คือไอรอนแมนเหรอครับ ตัวนี้คือตัวอะไรไอรอนแมนนี่ ตัวพระเอกเหรอฮะถ้าพระอาจารย์ถามว่าตัวนี้มีคุณธรรมความดีอะไรไอรอนแมนเอา
ก็ช่วย ปกป้องโลกครับ
ปกป้องโลก เป็นคนมีคุณธรรมปกป้องโลก ใครเดือดร้อนไอรอนแมนจะไปช่วย ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ออติมัสอะไรนะลูก ออติมัสตัวนี้มันมีคุณธรรมอะไร ปกป้องโลกอีกแล้วเป็นตัวฮีโร่ หากสามเณรพี จะเป็นสัปดาห์แห่งการให้ด้วยใจที่รักใจที่เมตตาอยากให้ออติมัสตัวนี้แก่รูปไหน เอาสมิงปังๆอาสาธุให้หน่อยโอ้โห ให้พี่ โอ้โหครับ
ได้แล้ว ให้ต่อ ของเล่นนะ กิ๊กซอต่ออะไรแบบนี้ครับ เป็นรูปออปติมัสแล้วก็ต่อเป็นแบบ เวลาออปติมัสกลายเป็นรถด้วยครับ แล้วผมก็มอบให้ ปังปังชอบสิ่งที่ เราชอบ จะได้ให้เพื่อนรู้ว่าเราชอบอะไรมั่งครับเพราะได้ความรู้ว่าการให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วพวกจะได้สิ่งตอบแทนครับ
สมณจะได้ข้อคิดหลักธรรมของการเป็นผู้ให้พระพุทธเจ้าตรัสว่าทัตมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในโลกใบนี้หากเราให้สิ่งที่ดีแก่กันมีน้ำใจให้สิ่งที่งามเกิดจากใจที่รักโลกใบนี้ก็จะน่าอยู่มากขึ้นเพราะว่าจิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่กว่าจิตใจของผู้ที่รับฉะนั้นก็เลยนำกิจกรรมนี้มาให้สมณรู้จักให้รู้จักแบ่งปันมากกว่าที่จะแข่งขัน
ช่วงการฉันภัตตาหารเพลวันนี้ สามเณรเคนเนตก็ได้รับหน้าที่ในการเป็นผู้นำสวดอำนวยพรแก่พุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมทำบุญ
มีสติก็มีสมาธิได้ ใจก็สงบ รู้แล้วนะ ตอนนี้รู้ตัวว่า กายเรานั่งอยู่ท่าไหนก็รู้ตัว รู้ว่าหน้าที่ตอนนี้ลูกเณรจะทำอะไร ก็รู้ตัวนะ รู้ตัวว่าจะนั่งให้ สงบ นั่งด้วยความรู้สึกที่มั่นคงและผ่อนคลาย การฉันข้าวก็เป็นการฝึกสติได้นะ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ ถ้าฉันเป็นนะ วันนี้ใครจะยอดเยี่ยมกับการมีสติในการฉันนะลูกนะ เอาพร้อมแล้วนิมนต์ลูกสามเณรฉันได้
พระอาจารย์
ความศรัทธาของญาติโยมอันเกิดจากการพัฒนาตนของเหล่าสามเณรแสดงออกให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมโดยการที่มีพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อยได้เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลในแต่ละวันอย่างอบอุ่น รวมถึงวันนี้ก็เช่นกันที่ได้มีพุทธศาสนิกชนจากกรุงเทพมหานครเดินทางมาร่วมทำบุญโดยการถวายไอศครีมให้แก่น้องๆสามเณรด้วยความศรัทธาและมาร่วมให้กำลังใจแก่เหล่าสามเณรอย่างอบอุ่นอีกด้วย
ติดตามโครงการมาตั้งแต่สมัยสามเณรปลูกปัญญาโครงการที่4นะคะ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆ ได้รับชมเนี่ยก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ได้น้อมนำธรรมะ ของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เกี่ยวกับการทำสมาธิอะค่ะ มีความตั้งใจแล้วเนี่ยมีสมาธิก็มาใช้กับชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่องเลย
และในช่วงบ่ายวันนี้เหล่าสามเณรก็จะได้พบกับเรื่องราวสนุกสนาน แฝงข้อคิดและบทเรียนธรรมะกันต่อ กับช่วงสนุกคิดสนิทธรรม